สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูก่อนนะครับ ก็เรื่องราวของสโมสร Manchester United ในรอบ 2 วันนี้นะครับ พอดีผมไม่ค่อยมีเวลาทำข่าวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นวันหยุดนะครับ จะพยายามทำข่าวให้กับทุกทีมให้ได้ละกันนะครับ เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวในสโมสรนะครับส่วนใหญ่รวมถึงการเตรียมทีมที่จะเจอกับเชลซีนะครับบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับในวันเสาร์ด้วยนะครับประมาณ 5 ทุ่มกว่านั่นแหละ เชลซีกับแมนยูจะเจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูล 11 ผู้เล่นตัวจริงให้นะครับเป็นช่วงข่าวสุดท้ายเลยนะครับว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาคาดการณ์ทิศทางผลการแข่งขันคู่นี้ได้อย่างไรครับว่าจะออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเรื่องราวภายในสโมสร Manchester United นะครับมีเรื่องราวที่จะพูดถึงตลาดนักเตะนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ดีลของกองกลางอีกหนึ่งคนนะครับหลังจากเสร็จศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ก็มีกูรูข่าวนะครับเขาก็แนะนำมีทัศนะเหมือนกันว่า ตำแหน่งแดนกลางของ Manchester United มีจุดอ่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าใครคือจุดอ่อนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของ แอ็กซอลตูเซเบ้นะครับแอ็กซอลตูเซเบ้นะครับก็เป็นนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับที่เพิ่ง comeback กลับมาหายจากการบาดเจ็บนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราได้เห็นไปแล้วนะครับว่าตูเซเบ้เนี่ยยอดเยี่ยมแค่ไหนในการประกบเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้นะครับก็ในสื่อต่างประเทศนะครับชื่นชมตูเซเบ้มากมายจริงๆนะครับแต่ประเด็นสำคัญในวันนี้ที่ผมพูดถึงก็คือทำไมตูเซเบ้ถึงเล่นดีอย่างนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราจะเห็นในสนามซ้อมที่ตูเซเบ้เนี่ยวิ่งไปกับคาวานี่นะครับก็เราไม่รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกันน่ะแต่ในสื่อเขาคาดกันไว้นะ ตูเซเบ้ก็คงจะถาม ว่าในการที่เขาซ้อมกับตัวของเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์เนี่ยคือต้องประกบอะไรประมาณยังไงนะครับประกบเนย์มาร์ยังไงประกบเอ็มบัปเป้ยังไงนะครับนี่คือประเด็นสำคัญเลยที่เขาคุยกันที่สนามสื่อก็ไปเจาะมาอย่างเงี้ยนะครับแต่เราไม่รู้หรอกนะเพราะว่ากล้องมันอยู่ไกลนะครับแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญนะครับที่ในสื่อต่างประเทศชื่นชมก็คือตูเซเบ้เนี่ยเล่นดีจริงๆครับในเกมที่เล่นกับปารีสนะครับ ไลน์กิกส์ครับอดีตโค้ชนะครับก็ จริงๆอ่ะได้มีโอกาสคุมแมนยูในยุคของหลุยส์ฟาเกาหลายๆท่านยังคงจำได้ใช่ไหมครับว่ากิ๊กเองเนี่ย ให้สัมภาษณ์กับสื่อเองเลยนะครับว่า ถ้าพูดถึงตัวของตูเซเบ้แล้วเนี่ยกิ๊กส์บอกนะครับว่า เด็กคนนี้นะครับเป็นเด็กที่อ่านเกมได้ดีนะครับคือกิ๊กบอกอย่างนี้นะครับว่า เด็กคนนี้นะครับเป็นเด็กที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็ความคิดของเขาเป็นความคิดที่ดี สิ่งหนึ่งที่ตูเซเบ้ต้องทำอยู่ตอนนี้ก็คือการเอาคุณลักษณะทั้งหมดของตูเซเบ้เนี่ยเอาออกมาใช้ กิ๊กพูดกลางๆนะครับว่าตูเซเบ้เนี่ย มีการอ่านเกมที่ดีแล้วก็มีของที่ดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งเราเห็นมาแล้วนะตั้งแต่ในยุคของหลุยส์ฟาเกา ก็เห็นนะครับว่าตัวของตูเซเบ้เนี่ยเป็นเด็กที่อ่านเกมขาดและก็ยืนอยู่ตำแหน่งได้ดีจริงๆรวมถึงเขาอ่านและรวมถึงเขายังมีความรวดเร็วเป็นจุดเด่นด้วย การอ่านเกมความมั่นใจต่างๆเหล่านี้จะต้องเติบโตขึ้นกับตัวเขาเองด้วยเช่นกันเขาแสดงให้เห็นเสมอในตอนที่เขาซ้อมประจำนะครับก็คือกิ๊กส์จะพูดประมาณนี้แหละว่าทั้งตัวของหลุยส์ฟาเกาและกิ๊กส์เห็นแล้วแหละนะครับแต่ว่าเขาต้องเอามาใช้มากกว่านี้นะล่าสุดก็คือตัวเซเบ้ในโชคร้ายนะครับได้รับบาดเจ็บยาวเพิ่ง comeback มาในเกมปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แหละแล้วก็โซชาเนี่ยก็ได้ผลผลิตนี้ทันทีนะครับก็ถือว่าตัวเซเบ้กลับมาในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงและก็มีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับว่านี่แหละเพชรเม็ดงามของแมนยูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจุดอ่อนนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับในประเด็นของข่าวว่า จุดอ่อนอีกหนึ่งจุดนะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือเฟร็ดนั่นเองนะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับมันมีหลายๆเกมเนาะที่เฟร็ดเนี่ยไม่สามารถทำผลงานก็คือ เหมือนกับเป็นจุดอ่อนของเฟร็ดเองนั่นแหละนะครับเฟร็ดอายุ 27 ปีนะครับและตัวเขาเองในตอนนี้เองเนี่ยทรอยดีนี่ เป็นคนวิเคราะห์นะ ก่อนอื่นลองมาฟังเขาดีกว่าเนาะว่าเขาที่วิเคราะห์ยังไงนะครับ ตัวของเฟร็ดเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์แต่ ทุกคนจะประติดอีตรงแต่นี่แหละนะครับเขาบอกในรายการ Talk Sport ว่า เฟร็ด ต้องเพิ่มการสัมผัสบอลน่ะคือเหมือนกับถ้าเรามี คุณลักษณะของพวกครีเอทีฟการสร้างสรรค์เกมเนี่ยเฟร็ดต้องเพิ่มจุดนี้มากๆเลยเพราะอะไรเพราะเฟร็ดเนี่ยใช้วิธีการ ดูจากเกมอย่างเดียวเฟร็ดไม่ได้มีการเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับบอลที่มันต้องมีปฏิสัมพันธ์มากๆในตำแหน่งแดนกลาง ดีเน่ก็พูดถูกเนาะ คนที่มีคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยจะเป็นคนสำคัญของทีมมากๆนะครับ เฟร็ดมาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ในเดือนมิถุนายนปี 2018 ในยุคของโจเซ่ มูรินโญ่นั้นเนี่ย เขายังไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มเปรี้ยงป้างตามที่ค่าตัวสถิติในตอนไม่ใช่ค่าตัวเป็นสถิติ ค่าตัวแพงนะครับ และตัวของดีเน่ทอยดีเน่เนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่า ถ้าเฟร็ดนะแก้ปัญหาในเรื่องของความไอครีเอทีฟอะการสร้างสรรค์เกมและการสัมผัสบอลที่มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมันก็จะทำให้การเล่นคู่กับพอล พ็อกบาหรือบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นความหมายจริงๆของดีเน่ก็คือความขยันนั่นแหละนะครับขยันที่จะขึ้นมาช่วยเชื่อมเกมเชื่อมบอลอะไรเงี้ยมันจะทำให้เฟร็ดเนี่ยไม่กลายเป็นจุดอ่อนของทีมนะครับก็ทรอยดีเน่ก็ให้ทัศนะประมาณนี้เลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับเรื่องราวของกูรูต่างๆนะครับที่พูดในรายการ Talk Sport นะครับก็วันนี้ใครมานะไซมอนจอแดนเนี่ยวันนี้เขาพูดในรายการ Talk Sport นะครับว่า วินัยของนักเตะในยุคนี้เนี่ยมันผิดแปลกไปจากเดิม พูดอย่างนี้พูดถึงใครในแมนยูล่ะ พูดถึงเมสันกรีนวูดครับกรีนวูดมีปัญหาเรื่องของวินัยครับ โอเลกุนนาร์โซชานะครับทราบอยู่แล้วนะครับว่ากรีนวูดเองเนี่ยเป็นยังไงและเขาเองเนี่ยก็พยายามจัดการปัญหาแต่สิ่งหนึ่งที่ทีมชาติอังกฤษเปลี่ยนแปลงไปก็คือวินัยของนักเตะ ทุกคนมีปัญหาหมดครับวินัยนักเตะถ้า ทีมอย่างซับเป็นสโมสรนะถ้าอย่างในแมนยูเนี่ยโซชาเนี่ยก็ทำอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำทุกครั้งนะครับมันอาจจะเป็นตัวอย่างหรือเป็นวัฒนธรรม ที่เด็กรุ่นหลังเขาจะเอาอย่างได้นะคือทำไมถามว่าคนนี้ทำไมได้สิทธิพิเศษเมื่อทำผิดนี่คือเรื่องราวสำคัญนะครับที่ตัวของไซมอนจอร์แดนพูดถึงเมสันกรีนวูดในเกมทีมชาติในเกมสโมสร ถ้านักเตะทำผิดนะครับจะต้อง หยุด คือไม่ให้เล่นเป็นการสอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นทัศนะทุกอย่างมันอยู่ที่โค้ชนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชบ้างว้าย บางคนบอกโอ้ผมไม่อยากฟังในซานโชฟังต่อหน่อยนะครับว่า ทัศนะระเบียบวินัยของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเป็นที่น่าชื่นชมมาก เขาก็ทราบเนาะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ไม่สามารถที่จะซื้อซานโชในช่วงเวลานั้นในราคา108ล้านปอนด์109ล้านปอนด์ประมาณนี้แต่ ตามรายงานจากบิลนะครับสื่อเยอรมันนะครับได้พูดถึงรูปแบบการเซ็นสัญญาของแมนยูในยุคต่อไปนะครับว่า หลังจากนี้ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะมีโอกาสปิดดีลของซานโชได้ ก็ต่อเมื่อสัญญาของซานโชเนี่ยไปถึงจุดสุดท้ายนั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องชื่นชมเขาก็คือ ความนิ่งและการรักษาระเบียบวินัยที่ไม่คือไม่ขายนักเตะนักเตะยังคงเล่นเต็มที่กับสโมสร นี่คือเรื่องที่ต้องชื่นชม แต่สิ่งหนึ่งที่ดอร์ทมุนด์มีความเสี่ยงก็คือค่าธรรมเนียมครับ ค่าธรรมเนียมของซานโชจะลดลงไปเรื่อยๆ และมันก็จะเป็นส่วนสำคัญนะ ในฤดูกาลหน้า ถ้าสโมสรมีแฟนบอลและมีเงินในการซื้อขายนักเตะ ดอร์ทมุนด์จะไม่สามารถรั้งโจดอนซันโชได้อีก ยกเว้นการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับซานโชเท่านั้น หน้าที่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในตอนนี้ก็คือ เขาจะรักษานักเตะสำคัญของเขาไว้ แต่ท้ายที่สุดนะครับ เขาจะทำได้เพียงขายและหาผู้ประมูลสูงสุดแค่นั้นเองนะครับ ก็นี่คือบทสัมภาษณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับ ส่วนเอ็ดวูดเวิร์กเอ้าโอ้โหผมต้องตามหาเอ็ดวูดเวิร์กไหมเนี่ย ไม่มาตอบในบอร์ดนานแล้วนะครับ ตามหาเอ็ดนะครับ เอ็ดกลับมาตอบหน่อยเนาะคิดถึงแย่แล้วนะครับ เอ็ดวูดเวิร์กนะครับ ก็มีความสามารถในด้านของกลยุทธ์นะครับ และเขาก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีว่า บางครั้งเองกลไกตลาดไม่จำเป็นต้องทุ่มเงินได้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ แฟนแมนยูต่างประเทศนะ เขาก็ไม่ได้ happy กับเอ็ดวูดเวิร์กเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็นี่คือเรื่องราวของสื่อต่างประเทศที่วิเคราะห์ไว้ในวันนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ก็โดนแอสเซลตูเซเบ้เนี่ยจับนะครับสนิทเลยนะครับ ไปก็ติดบิซาก้านะบิซาก้าแย่ขาปั๊บหยุดบอลหยุดกึกเลยนะครับ เรื่องราวสำคัญในวันนี้นะครับ ก็เป็นสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ ที่วิเคราะห์ถึงคีเลียนเอ็มบัปเป้ เกิดอะไรขึ้นกับเอ็มบัปเป้ในเกมที่เล่นให้กับปารีสในบ้านนะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับ ว่ามันมีข้อมูลที่ออกมาเนี่ยก็คือ distance coverage ก็คือการวิ่งระยะทางตลอดเกมอ่ะใครวิ่งมากสุดอ่ะนะครับมากสุดคือใครแล้วก็ วิ่งได้เท่าไหร่นะครับ แต่ที่มันน่าตกใจก็คือตัวเลขสีน้ำเงินครับ ที่ผมแปะไว้นะ ต้องขอบคุณสำนักข่าวต่างประเทศด้วยนะครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับอยู่ 3 อันดับล่าง เอ็มบัปเป้วิ่งไปทั้งหมด707ขออภัยครับ 7,586 เมตร 7 กิโลกว่าๆมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่สถิติของตัวของเอ็มบัปเป้เลย จริงๆแล้วค่าเฉลี่ยของเอ็มบัปเป้นะครับจะอยู่ที่ 10 ถึง 11 ถึง 10 10 ถึง 12 ต่อเกม คือเอ็มบัปเป้วิ่งมากวิ่งมากคือเอาตรงๆเนาะมีส่วนร่วมกับเกมอะ แต่ถ้าออกมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับเรื่องหมายความว่าความตั้งใจหรือเขาอาจจะไปติดต่อและติดตุเซเบ้ตลอดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ทีนี้เมื่อตัวเลขออกมาอย่างนี้นะ ผมเชื่อว่านะโค้ชอย่างโทมัสทูเคิลเขาก็ไม่พอใจหรอกเขาจะรู้ทันทีเลยว่า ตัวของเอ็มบัปเป้ไม่ค่อยตั้งใจเล่นนั่นเองนะครับ แต่ผมเชื่อว่านะส่วนหนึ่งเนี่ย ตัวของเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็พอจะมองออกแหละว่า สถานการณ์ของตัวเองในตอนนี้เองเนี่ยก็คือ พูดไม่ถูกเนาะ เขาไม่ค่อย happy กับโทมัสทูเคิลนั่นเอง คือผมไม่แน่ใจว่าคำว่าเล่นไล่โค้ชเป็นยังไงในปารีสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเอ็มบัปเป้ไม่ใช่อย่างนี้เลยสถิตินะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเอดิสันคาวานี่กับไรอันกิกส์กันนะครับ กิกส์เนี่ยตั้งแต่คุมทีมชาติเวลส์ครับเขาเนี่ย เปลี่ยนแปลงไป เขาได้ประสบการณ์จากหลุยส์ฟาเกานะยอดโค้ชระดับโลก แล้วเอามาปรับใช้กับการเป็นโค้ช ทำให้กิ๊กได้เรียนรู้นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย การดูแลนักเตะหรือการมองนักเตะสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับวันนี้ไรอันกิกส์นะครับได้พูดถึงเอดิสันคาวานี่ไว้นะครับว่า เอดิสันคาวานี่เนี่ยในอดีตนะเขาคือจอมจบสกอร์แบบระดับ World Class จริง กิ๊กส์ยอมรับในจุดนี้นะครับแต่กิ๊กส์ก็บอกเหมือนกันนะครับว่า เมื่อนำคาวานี่กับหลุยส์โซเลสมาเทียบกัน คาวานี่เหนือกว่าหลุยส์โซเลสจริงอยู่แต่สถานการณ์ในตอนนี้นะโฟกัสที่สนามซ้อมเลยที่วิ่งอยู่ตอนเนี้ย กิ๊กส์ไม่แน่ใจ ว่า คาวานี่จะดีเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเพราะในเวลานี้เองเนี่ยตัวของคาวานี่เนี่ยไม่ได้ลงสนามแต่เดือนมีนาคม ถ้าจะไม่เทียบกับหลุยส์โซเลสนะครับเท่ากันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเป็นการลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะคาวานี่ดีกว่าซูเรสแน่นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับตอนนี้คาวานี่วัย33 ปีอะ เซ็นฟรี มาอยู่กับแมนยูด้วยสัญญา1ปีพร้อมออปชั่นบวกไปอีก1ปีแต่ เขาจะสามารถมีความฟิตอยู่ในระดับเดียวกับ มาคัสแรดฟอร์ดไหม นี่คือประเด็นสำคัญด้วยนะครับ ฉะนั้น ประสบการณ์เนี่ยสอนแรดฟอร์ดสอนทุกคนได้แต่ร่างกายของคาวานี่จะอยู่ในระดับท็อปเหมือนเดิมหรือไม่นี่คือสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ในสนามนะครับซึ่งเชื่อว่านะผมส่วนตัวผมนะ คาวเพชรอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรยังจำคำนี้ได้ใช่ไหมครับคาวานี่เขาต้องมีดีของเขาแน่นอนเพียงแต่ว่ารอเวลาเรียกความฟิตกลับมานะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือบทวิเคราะห์ของไรกิกส์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอารอนวันบิสซาก้ากันนะครับวันบิสซาก้าวันนี้ก็เป็นการเลือกเล่นให้กับทีมชาติคองโกนะครับก็ไม่เลือกให้กับทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับอังกฤษเนี่ยมีเทนมีทิเปียมีไควอลเกอร์แล้วจะไปลงตอนไหนได้ล่ะเนี่ยครับเพราะว่าตอนนี้บิสซาก้าเขาไปเล่นให้คองโกเนี่ยเป็นตัวจริงดีกว่านะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับว่า บิสซาก้าเลือกเล่นให้กับทีมชาติคองโกนะครับและเขาก็จะได้รับตำแหน่งตัวจริงไปตลอดนะครับเป็นผมผมก็เลือกเพราะผมได้ลงสนามไงแล้วก็มีความสำคัญต่อทีมชาตินี่คือประเด็นสำคัญที่จะไม่ต้องมานั่งตบยุงนะครับก็ยินดีกับบิซาก้าด้วยนะที่เลือกได้ถูกแล้วล่ะเลือกลงสนามนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพกันนะครับเดนิสซาคาเรียเนี่ยได้รับความสนใจจากเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซาคาเรียมีดีอะไรผมต้องถามมาก่อนนะ คือเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ สโมสรของเขา โบรุสเซียมุนเช่นกับบักนะครับเล่นให้กับซาคาเรียเล่นเนี่ยยอดเยี่ยมมากสวมเสื้อหมายเลข8เล่นให้กับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ด้วย อายุเนี่ย23 ปีสำหรับเดนิสซาคาเรียนะครับไม่พูดถึงสถิติแล้วนะครับผมพูดถึงว่าความสามารถในเกมทีมชาติ การเล่นในบุนเดสลีกาตอนนี้ นักเตะวัย23 ปีในตำแหน่งเกมรับพีคมาก ผมใช้คำว่าพีคมากเลยและสโมสรเชลซีนะ จับตาดูสถานการณ์เด็กคนนี้ไว้อยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ถ้าไม่เซ็นนะเชลซีเซ็น เพราะอะไรเพราะซาคาเรียเนี่ยกำลังเติบโตกลายเป็นนักเตะระดับโลกครับ ในสื่อคาดการไว้ว่าหลังจากนี้นะครับตลาดเดือนมกราคมเนี่ย เชลซีจะมีส่วนในการเซ็นสัญญากับเด็กคนนี้มากๆเลยส่วนเอ็นโกโลกองเต้เนี่ย ยังจะต้องมีข่าวการย้ายทีมต่อไป ทีนี้เนี่ยทางฝั่งแมนยูเนี่ยควรจะมาแทนใคร ไม่เฟร็ดก็แทนมาติช แม็กโทมิเน่เนี่ยผมเชื่อว่านะ การพัฒนาของเขาอ่ะมันจะไม่มากไปกว่านี้แล้วล่ะเขาต้องเล่นให้กับทีมระดับกลางอย่างเดียวแต่เขาจะกลายเป็นตัวท็อปครับสำหรับแม็กโทมิเน่นะก็รอดูกันต่อไปนะครับไม่ว่าแมนยูหรือเชลซีเนี่ยใครจะได้ตัวไปก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ เมื่อกี้ทอยดีเน่พูดถึงเฟสไปแล้วเนาะผมไปเรื่องอื่นละ ไปเรื่องราวของ ฟาคุนโดพาราสตี้นะครับ พาริสตี้เหรออ๋อพาริสตี้โอ้ผมขออภัยครับอ่านชื่อผิดอีกแล้วนะครับ ฟาคุนโดผมเรียกว่าฟาคุนโดดีกว่านะ ก็ฟาคุนโดวันนี้นะเป็นข่าวก็คือตอนนี้เขาเอาแฟนมาอยู่ด้วยนะครับและทีนี้เนี่ยเขาก็ไปเล่น PlayStation แต่เล่นใน PlayStation เนี่ยที่เอาคริสเตียโน โรนัลโดนะครับมาสวมยูนิฟอร์มของแมนยูแล้วเขาก็ถ่ายรูปลง Instagram ของแฟนของเขานะครับก็ถือว่าเป็นความสุขของนักฟุตบอลนะครับหลังจากซ้อมเสร็จก็เล่นเกม ก็คือเล่นเกมฟุตบอลนะครับแล้วก็มันก็จะเห็นนะว่าหัวสมองการคิดอะไรเนี่ยมันได้จริงนะมันได้จริงแล้วเมื่อก่อนคือผมก็เล่นเหมือนกันนะครับ เอาเถอะคุยเรื่องฟาคุนโดดีกว่าทีนี้ฟาคุนโดเนี่ยปรากฏว่าเขามีไอดอลก็คือคริสเตียโน โรนัลโดอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ และเขาเองเนี่ย ก็แบบชื่นชมนะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะได้เล่นกับโรนัลโดที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับมันไม่รู้นะมันอาจจะเกิดเป็นไปได้หรือเปล่าทีนี้เนี่ยแต่ที่แน่ๆเนี่ยนี่แหละแฟนคลับโรนัลโดตัวจริงเลยสำหรับฟาคุนโดนะครับ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของอามัดทาเร่กันนะครับก็วันนี้นะครับอามัดทาเร่เดี๋ยวผมขออนุญาตฟื้นเรื่องราวก่อนอามัดทาเร่เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเซ็นสัญญามาด้วยค่าตัวประมาณ30ล้านยูโรนะครับแล้วก็มีโบนัสอีก10ล้านยูโรนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยได้พูดในสื่อไว้นะครับก็คือ ตัวของ อามัดทาเร่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของหนังสือเดินทางของอิตาลีเนี่ยล่าช้านะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการลงสนามกับสโมสรแอตแลนตามา2เกมแล้วนะครับก็คือเอาตรงๆเลย คือจริงๆสโมสรนี่อยากจะส่งลงสนามนะแต่ไอการซื้อขายกับแมนยูนี่แหละมันจริงๆมันก็เลยต้องรอเวลานะครับก็ทีนี้เนี่ยโรมาโน่มองว่านะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องอดทนรออีกหน่อยนะกับการที่จะได้นักเตะคนนี้มาอยู่ด้วยนะครับก็คิดว่านะแอตแลนตาคงไม่ส่งเด็กคนนี้ลงสนามในเกมยุโรปหรอกนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวในสนามซ้อมนะครับก็แม่ไอ้นักเตะเขาก็อาจจะคุยเรื่องอื่นกันก็ได้นะแต่วันนี้นะครับภาพจับมาที่เอดิสันคาวานี่กับแอ็กซอลตูเซเบ้นะครับในเกมก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับปารีสอ่ะคือเหมือนกับว่าตูเซเบ้เองเนี่ยพยายามที่จะถามเรื่องราวของการประกบเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าตัวของ ตูเซเบ้เองก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ในสื่อชื่นชมมากนะครับก็ ตอนที่วิ่งกันและคุยกันอย่างนี้แหละเขาถามเรื่องราวข้อมูลของเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับว่าสื่อเขาพูดกันลักษณะอย่างนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ลุคชอกับอเล็กเทเลสนะครับก็ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับชอจับมายืนกลาง3คนนะครับปรากฏว่าเฮ้ย ลงตัวแต่วันเสาร์นี้นะครับข่าวร้ายของชอเนี่ยอาจจะมาก็คือ ไม่รู้ว่าลุคชอจะได้ลงสนามหรือเปล่าหรืออเล็กเทเลสจะต้องนั่งนะครับคือในเสาร์นี้จะเจอกับ เชลซีซึ่งเป็นเกมที่ไม่ง่ายเลยเดี๋ยวต่อจากข่าวเนี้ยก็จะเป็นบทวิเคราะห์แล้วแหละผลไอการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็ แฮร์รี่แม็กควายนะครับจะกลับมาลงสนามอีกครั้งเนี่ยทีนี้เนี่ยใครจะนั่งสำรองทีนี้สื่อต่างประเทศก็คิดว่า โซชาจะต้องเอาลุคชอนั่งและเอาอเล็กเทเลสเล่นแบ็กซ้ายดีกว่าลุคชอนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปตามข่าวกันต่อนะครับ เรามาต่อกันที่ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกปิดท้ายแล้วนะผมจะอัปเดตข้อมูลทั้งหมดนะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มจากคืนวันศุกร์คือวันนี้นี่แหละนะครับก็จะมี1คู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวลาตี 2ก็จะเป็นแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับส่วนวันเสาร์นะครับคู่แรกนะครับ 18:30 น.วันเสาร์นะครับเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้นะครับเวสต์แฮมเพิ่งแพ้มานะนัดนี้นี่เล่นในบ้านนี่โหอาจจะเกิดอะไรดีๆก็ได้แต่ซิตี้ตอนนี้กำลังแรงหยุดยากนะครับส่วน3ทุ่มนะครับ3ทุ่มก็จะเป็นฟูลแลมเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ ส่วน5ทุ่มครึ่งบิ๊กแมตช์เดี๋ยวเราจะมาคุยคู่นี้กันนะครับแมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับอ้อมต่อเลยขออภัยนะครับ ตี 2ลิเวอร์พูลเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโอ้นอนดึกอีกแล้วอ่ะตี 4อีกแล้วล่ะเอาว่ากันไปนะครับวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเริ่มต้นเวลา3ทุ่ม เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล 5 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ตี 2นะครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ ข้ามไปวันอาทิตย์ข้ามไปอ๋อเดี๋ยว อ๋อมันลอยต่อวันจันทร์ขออภัยนะครับแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งโอ้ตารางมันยังไงก็ไม่รู้เนาะ ไบรตันเจอกับเวสต์บอมแล้วก็เบอร์ซี่เจอกับสเปอร์นะครับก็ดูไปตามนี้แหละเดี๋ยวดูเวลาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็ทีนี้ผมกลับมาโฟกัสละ ความพร้อมล่าสุดนะครับของสโมสร Manchester United ในการเตรียมทีม ที่จะเจอกับสโมสรเชลซีนะครับ ก็เรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงก่อนนะครับแล้วมีคำถามมาแน่แหละคาวานี่ลงไหมคาวานี่ลงไหมคำตอบไม่น่าลงนะครับเพราะว่าซ้อมได้แค่4วันนะครับ11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับของ Manchester United นะครับก็จะมีดาบิด เดเคอาเป็นผู้รักษาประตูนะครับ สามประสานกองกลางนะครับกองหลังดีกว่าแม็กควายกลับมานะครับก็จะมีลีดิเลิฟทีนี้เนี่ย ในภาพนี้เป็นลูกชอแต่เมื่อกี้ผมวิเคราะห์ในสื่อแล้วนะ อันนี้อาจจะเป็นตุนเซเบ้แทน ชออาจจะเป็นตัวสำรองนะครับตำแหน่งของลูกชอตรงนี้นะครับแล้วก็คู่กลางนะครับเอาวิงแบ็กซี่โทษครับวิงแบ็กเป็นบิซาก้า ฝั่งซ้ายเป็นอเล็กเทเลสนะครับให้ชอนั่งสำรอง คู่กลางเป็นแม็กโทมิเน่กับเฟสนะเฟสโดนโจมตีอยู่เนาะ ส่วนพ็อกบานี่ไม่แน่นะอาจจะได้คืนทัพหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สามประสานแนวรุกก็จะเป็นเฟอร์นันเดสเจมแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับของตัวนี้มาเซียลนี่ก็จะโดนแบนต่อนะครับ อันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะ ส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้แล้วนะครับ เคป้าไปเป็นมือ3แล้วนะผมบอกข่าวร้ายของเคป้านิดนึง เขาจะเตรียมขายเคป้า50ล้านปอนด์เคป้าตกไปเป็นมือ3ละ ผู้รักษาประตูของเชลซีนะครับเป็นเมนดี้นะครับคู่เซนเตอร์เป็น เทียโกซิวากับเคิร์กซูมา วิงแบ็กเป็นอาสกูเกตานะครับฝั่งซ้ายเป็นเบนชีเวล มิดฟิลด์โฮนิบอลนะครับเป็นโควาซิตนะครับคู่กลางเป็นจอร์จินโยกับกอนเต้นะครับสามประสานแนวรุกนะครับก็จะเป็นคริสเตียนพูลิซิตไคฮาเวิร์สและจิโมเวเนอร์อันนี้ลุกระดับโลกชัวร์นะครับฉะนั้นกองหลังของ Manchester United ต้องระวังดีๆนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านนะครับเสมอกับเชลซีแบบสุดมัน กี่ลูกเนี่ย2-2นะครับ <laughs> ยิง3ลูกก็มันก็ดีนะแต่สื่อต่างประเทศคาดกันว่าคู่นี้จะเสมอกัน2-2นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันนี้นะครับทุกประเด็นทุกข่าวในเช้าวันนี้นะครับของแมนยูหมดแล้วนะครับรวมถึงเรื่องราวความเคลื่อนไหวอัปเดตล่าสุดที่จะเจอกันกับเชลซีนะครับก็แน่นอนครับเรื่องราวของตลาดนักเตะของ Manchester United นะครับยังมีประเด็นให้ถูกพูดถึง พูดนานเริ่มพูดผิดพูดถูกละ มันต้องพูดถึงไปตลอดเพราะว่าสโมสร Manchester United เป็นสโมสรใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องราวภายในสโมสรก็มีเยอะนะครับฉะนั้นนะครับมันคือรสชาติของข่าวนะครับติดตามวันต่อวันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ